พลังใจเล็กๆ ก็เปลี่ยนโลกได้ พบกับเรื่องราวของบุคคลธรรมดาที่สร้างแรงกระเพื่อมอันยิ่งใหญ่ เปลี่ยนแปลงโลกด้วยพลังใจเล็กๆ ในการลงมือทำ จุดเริ่มต้นจากความสงสัย ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางขุนเขาเขียวเคยจี แรม เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นจากความสงสัยเล็กๆ ที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นในใจของเด็ก หญิงนามว่า เดือน เดือนเป็นเด็กช่างสังเกต เธอชอบตั้งคำถามกับทุกสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ผีเสื้อโบยบิน หรือทำไมแม่น้ำถึงไหลลงสู่ทะเล ความสงสัยเหล่านี้เป็นเหมือนประกายไฟเล็กๆ ที่รอวันจะลุกโชนวันหนึ่ง เดือนสังเกตเห็นว่าต้นไม้ใหญ่ที่เคยให้ร่มเงาแก่ คนในหมู่บ้านเริ่มเหี่ยวเฉา ใบไม้ร่วงหล่นลงสู่พื้นดินอย่างน่าใจหาย เธอสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้เหล่านั้น จึงเริ่มสอบถามผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือคำตอบที่เต็มด้วยความเฉยเมย แปลม บ้างก็บอกว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติ บ้างก็บอกว่าเป็นเพราะดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงไป แต่ไม่มีใครใส่ใจที่จะหาสาเหตุที่แท้จริง ความสงสัยของเดือนไม่ได้จางหายไปกลับกัน มันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อเธอเห็นว่าผู้คนในหมู่บ้าน เริ่มเจ็บป่วยด้วยโรคแปลกๆ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เธอเริ่มเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆ เข้าด้วยกันต้นไม้ที่เหี่ยวเฉา โรคภัยไข้เจ็บที่แพร่ระบาด และความเฉยเมยของผู้คนรอบข้าง ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกันอย่างน่าประหลาด แรงบันดาลใจของเดือนไม่ได้มาจากที่ไหนไกล หากแต่มาจากคนรอบข้างที่กำลังเผชิญกับความยากลำบาก คุณยายของเธอป่วยหนักด้วยโรคประหลาด ชาวนาหลายคนต้องสูญเสียพืชผลเนื่องจากดินเสื่อมสภาพเด็กๆ หลายคนไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือเพราะครอบครัวยากจน แรงบันดาลใจเหล่านี้เป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่โหมกระหน่ำความสงสัยของเธอให้ลุกโชนมากยิ่งขึ้น เดือนตัดสินใจที่จะเริ่มต้น เธอรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงโลกไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เธอเชื่อว่าพลังใจเล็กๆ ก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ เธอเริ่มจากการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ เธออ่านหนังสือค้นคว้าข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต และสอบถามผู้เชี่ยวชาญ เธอต้องการที่จะเข้าใจปัญหาอย่างถ่องแท้ ก่อนที่จะลงมือแก้ไข การเริ่มต้นของเดือนเป็นเพียงก้าวเล็กๆ แต่เธอรู้ว่าทุกๆ ก้าวมีความหมาย เธอเชื่อว่าถ้าเธอสามารถจุดประกายความหวังให้กับคนในหมู่บ้านได้ พวกเขาก็จะร่วมมือกันสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้ การเดินทางของเดือนไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด เธอต้องเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายมากมาย ผู้คนส่วนใหญ่ยังคงไม่เชื่อในสิ่งที่เธอทำ พวกเขาคิดว่าเธอเป็นแค่เด็กคนหนึ่ง ที่เพ้อฝันลมๆแล้งๆ บางคนถึงกับเยาะเย้ยและดูถูกความพยายามของเธอ แต่เดือนไม่ยอมแพ้ เธอเชื่อมั่นในพลังของความสงสัยและแรงบันดาลใจ เธอพยายามที่จะสื่อสารกับผู้คนด้วยความอดทนและความเข้าใจ เธอเล่าเรื่องราวของต้นไม้ที่เหี่ยวเฉา เรื่องราวของผู้ป่วยที่เจ็บปวด และเรื่องราวของเด็กๆ ที่ขาดโอกาสทางการศึกษา เธอหวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะสามารถสัมผัสหัวใจของผู้คน และจุดประกายความหวังในใจของพวกเขาได้ ทีละเล็กทีละน้อย ผู้คนเริ่มหันมาสนใจในสิ่งที่เดือนทำ พวกเขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง เริ่มสงสัยในสิ่งที่เคยเชื่อ และเริ่มมองเห็นความเป็นไปได้ในการเปลี่ยนแปลง เดือนใช้โอกาสนี้ในการสร้างทีมงานเล็กๆ ที่ประกอบไปด้วยเพื่อนๆ และผู้ใหญ่ใจดีในหมู่บ้าน พวกเขาร่วมกันวางแผนและลงมือทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ พวกเขาเริ่มจากการปลูกต้นไม้เพื่อฟื้นฟูสภาพป่า พวกเขาสอนชาวบ้านเกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์ เพื่อลดการใช้สารเคมี พวกเขาสร้างศูนย์สุขภาพชุมชน เพื่อให้บริการทางการแพทย์แก่ผู้ป่วย และพวกเขาสร้างโรงเรียนขนาดเล็ก เพื่อให้เด็กๆ ได้มีโอกาสเรียนหนังสือ ความพยายามของเดือนและทีมงานเริ่มส่งผลให้เห็นเป็นรูปธรรม ต้นไม้เริ่มกลับมาเขียวชอุ่ม ผู้คนเริ่มมีสุขภาพที่ดีขึ้น เด็กๆ เริ่มมีความรู้และความสามารถมากขึ้น และหมู่บ้านเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เรื่องราวของเดือนเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น มันเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นจากความสงสัยเล็กๆ และแรงบันดาลใจจากคนรอบข้าง มันเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่าพลังใจเล็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนโลกได้ ก้าวแรกที่กล้า ความกลัวเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คุ้นเคยหรือไม่เคยทำมาก่อน มันอาจเป็นความกลัวที่จะล้มเหลว ความกลัวที่จะถูกตัดสิน หรือแม้แต่ความกลัวที่จะออกจาก comfort zone ของตัวเอง ความไม่มั่นใจก็เป็นอีกอุปสรรคสำคัญ ที่ทำให้เราไม่กล้าที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เราอาจสงสัยในความสามารถของตัวเอง ตั้งคำถามกับการตัดสินใจของเรา และกังวลว่าสิ่งที่เราทำจะไม่ดีพอ ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ปล่อยให้มันครอบงำเราจนไม่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า การเริ่มต้นมักเป็นสิ่งที่ยากที่สุด เพราะมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า เราอาจเจออุปสรรคที่ไม่คาดคิด หรือต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่เราไม่เคยเจอมาก่อน แต่การเริ่มต้นคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้และการเติบโต ถ้าเราไม่กล้าที่จะเริ่มต้น เราก็จะไม่มีวันได้รู้ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง และเราจะพลาดโอกาสในการพัฒนาตัวเองไปอย่างน่าเสียดาย พลังใจเล็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนโลกได้ เมื่อเรามีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวและความไม่แน่นอน เราจะพบว่าเราแข็งแกร่งกว่าที่เราคิด และเราสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้ การเริ่มต้นอาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นในตัวเอง เราจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคทุกอย่างไปได้ และสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของเราและโลกใบนี้ได้ จำไว้ว่าทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากการก้าวแรกที่กล้าเสมอ จงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวและความไม่แน่นอน จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และจงเริ่มต้นทำในสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เมื่อเราเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ สิ่งหนึ่งที่เราต้องเผชิญหน้าคืออุปสรรค อุปสรรคอาจมาในรูปแบบของปัญหาที่ซับซ้อน ความท้าทายที่ไม่คาดคิด หรือแม้แต่ความผิดพลาดที่เราทำลงไป อุปสรรคเหล่านี้อาจทำให้เรารู้สึกท้อแท้และอยากที่จะยอมแพ้ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ยอมจำนนต่ออุปสรรคเหล่านั้น เราต้องเรียนรู้ที่จะมองอุปสรรคเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาด การทำผิดพลาดไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลว แต่มันหมายความว่าเรากำลังเรียนรู้และเติบโต ความผิดพลาดสามารถสอนบทเรียนที่มีค่าให้กับเรา ทำให้เราเข้าใจในสิ่งที่เราทำได้ดีขึ้น และช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความผิดพลาดเดิมๆ ในอนาคตดังนั้น จงอย่ากลัวที่จะทำผิดพลาด แต่จงเรียนรู้จากมัน และใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า การเอาชนะอุปสรรคและการเรียนรู้จากความผิดพลาด เป็นทักษะที่สำคัญในการสร้างความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต เมื่อเราสามารถจัดการอุปสรรคและความผิดพลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และเราจะสามารถรับมือกับความท้าทายใหม่ๆได้อย่างกล้าหาญยิ่งขึ้น จงจำไว้ว่าทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มาจากการเอาชนะอุปสรรคและความผิดพลาดมากมาย จงมองทุกความท้าทายเป็นโอกาสในการเติบโต จงเรียนรู้จากทุกความผิดพลาด และจงอย่าท้อแท้เมื่อเผชิญหน้ากับอุปสรรค เพราะทุกๆ อุปสรรคที่เราเอาชนะได้ จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นและใกล้ความสำเร็จมากขึ้น พลังของเครือข่าย พลังของเครือข่ายคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ เริ่มต้นจากพลังใจเล็กๆ ของแต่ละคน เมื่อรวมกันเข้าจะกลายเป็นพลังที่เข้มแข็ง และสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ การสร้างเครือข่ายคือการเชื่อมโยง ผู้คนที่มีความสนใจเป้าหมาย หรือความต้องการที่คล้ายคลึงกันเข้าด้วยกัน เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หรือแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ การรวมกลุ่มกันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องคิดเหมือนกันหรือทำทุกอย่างเหมือนกัน แต่เป็นการเปิดโอกาสให้แต่ละคนได้แสดงศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ และร่วมกันเรียนรู้ซึ่งกันและกัน หัวใจสำคัญของการสร้างเครือข่าย คือการสื่อสารและการสร้างความเข้าใจ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ จะช่วยให้สมาชิกในเครือข่ายเข้าใจเป้าหมายร่วมกัน เข้าใจบทบาทของตนเอง และเข้าใจความต้องการของผู้อื่น การสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันจะช่วยลดความขัดแย้ง และสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน เมื่อสมาชิกในเครือข่ายมีความไว้วางใจซึ่งกันและกันแล้ว พวกเขาจะสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การรวมกลุ่มคนที่มีเป้าหมายเดียวกันเป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะช่วยให้เครือข่ายมีทิศทางที่ชัดเจน และสามารถมุ่งเน้นไปที่การบรรลุเป้าหมายนั้นๆได้ อย่างไรก็ตาม การมีเป้าหมายเดียวกันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องมีวิธีการเดียวกันในการบรรลุเป้าหมายนั้นๆ เครือข่ายที่แข็งแกร่งจะเปิดโอกาสให้สมาชิกได้นำเสนอแนวคิด และวิธีการที่หลากหลาย และร่วมกันพิจารณาเลือกวิธีการที่ดีที่สุด การสร้างความเข้มแข็งจากภายในคือการพัฒนาศักยภาพของสมาชิกในเครือข่ายแต่ละคน เมื่อสมาชิกแต่ละคนมีความเข้มแข็ง และมีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย เครือข่ายก็จะมีความเข้มแข็ง และสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆได้ การพัฒนาศักยภาพของสมาชิกอาจทำได้ โดยการจัดอบรมการให้คำปรึกษา หรือการสร้างโอกาสให้สมาชิกได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง พลังใจเล็กๆ ของแต่ละคนเมื่อรวมกันเข้า จะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ การสร้างเครือข่ายคือการสร้างโอกาสให้พลังใจเล็กๆ เหล่านั้นได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ และร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับสังคม เพื่อให้เครือข่ายมีความยั่งยืน สิ่งสำคัญ คือการสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน สมาชิกทุกคนควรมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ และมีส่วนร่วมในการดำเนินงานของเครือข่าย เมื่อสมาชิกทุกคนรู้สึกว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่าย พวกเขาจะมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้เครือข่ายประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ การสร้างเครือข่ายยังต้องคำนึงถึงความหลากหลายและความเท่าเทียมกัน สมาชิกในเครือข่ายควรมาจากภูมิหลังที่แตกต่างกัน มีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย และมีมุมมองที่แตกต่างกัน ความหลากหลายจะช่วยให้เครือข่ายมีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถมองปัญหาได้จากหลายมุมมอง ความเท่าเทียมกันจะช่วยให้สมาชิกทุกคนรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า และได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน การขยายผลของเครือข่ายสามารถทำได้โดยการสร้างพันธมิตรกับองค์กรอื่น ๆ หรือเครือข่ายอื่น ๆ การสร้างพันธมิตรจะช่วยให้เครือข่ายสามารถเข้าถึงทรัพยากรและความรู้ใหม่ ๆ และสามารถขยายขอบเขตการดำเนินงานของตนเองได้ การสร้างความร่วมมือและเครือข่ายเพื่อขยายผลไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ความอดทน ความพยายาม และความมุ่งมั่น แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าอย่างยิ่ง เพราะเครือข่ายที่แข็งแกร่งสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับสังคมได้ จงจำไว้ว่า พลังใจเล็กๆ ของแต่ละคนเมื่อรวมกันเข้า จะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ จงร่วมกันสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง และร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับสังคม เมื่อปัญหาคือโอกาส ในชีวิตประจำวันของเรา เรามักจะพบเจอกับปัญหาและความท้าทายต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน หรือปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเรา ปัญหาเหล่านี้อาจทำให้เรารู้สึกท้อแท้สิ้นหวังและหมดกำลังใจ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้น ล้วนมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ หากเรารู้จักมองปัญหาในมุมมองใหม่ และใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหา ก็จะสามารถเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นโอกาสในการพัฒนาตนเอง และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นได้การมองปัญหาเป็นโอกาสนั้น เป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิต เพราะมันจะช่วยให้เราสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ได้อย่างเข้มแข็ง และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาขวางกั้น เมื่อเรามองปัญหาเป็นโอกาส เราจะเริ่มมองหาวิธีการแก้ไขปัญหาที่สร้างสรรค์ และไม่ยึดติดกับวิธีการเดิมๆที่เคยใช้ ซึ่งจะนำไปสู่การค้นพบวิธีการใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พลังใจเล็กๆ ก็มีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนมุมมองต่อปัญหาได้ การเริ่มต้นด้วยความคิดบวก และความเชื่อมั่นในตนเอง จะช่วยให้เราสามารถมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในปัญหาได้ชัดเจนยิ่งขึ้นการพูดคุยกับเพื่อนเพื่อนสนิทคนในครอบครัว หรือผู้ที่มีประสบการณ์ ก็สามารถช่วยให้เราได้รับมุมมองใหม่ๆ และแรงบันดาลใจในการแก้ไขปัญหาได้เช่นกัน ตัวอย่างเช่น หากเราตกงาน เราอาจจะมองว่ามันเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ในชีวิต แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันอาจเป็นโอกาสให้เราได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่เราใฝ่ฝันมานาน หรือได้พัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอาจในอนาคต หรือหากธุรกิจของเรากำลังประสบปัญหา เราอาจมองว่ามันเป็นจุดจบ แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันอาจเป็นโอกาสให้เราได้ทบทวนกลยุทธ์ทางธุรกิจ และปรับปรุงการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การคิดนอกกรอบเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาส เมื่อเราเผชิญกับปัญหา สิ่งแรกที่ควรทำคือการตั้งคำถามกับสมมติฐานเดิมๆที่เรามี และพยายามมองหาวิธีการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างไปจากจากเดิม การคิดนอกกรอบอาจเริ่มต้นจากการตั้งคำถามว่า ทำไมเราถึงทำแบบนี้ หรือมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้หรือไม่ การตั้งคำถามเหล่านี้จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากกรอบความคิดเดิมๆ และมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในการแก้ไขปัญหา การสร้างนวัตกรรม เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญในการเปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาส นวัตกรรมไม่ได้หมายถึงการสร้างสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่ให้ดีขึ้น หรือการนำสิ่งที่มีอยู่มาประยุกต์ใช้ในรูปแบบใหม่ๆ การสร้างนวัตกรรมอาจเริ่มต้นจากการสังเกตปัญหาที่เกิดขึ้น และพยายามมาหาวิธีการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างไปจากเดิม การทดลองทำสิ่งใหม่ๆ และเรียนรู้จากความผิดพลาด จะช่วยให้เราสามารถพัฒนานวัตกรรมที่ตอบโจทย์ที่ความต้องการของผู้ใช้งานได้มากยิ่งขึ้น การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ เป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งในการเปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาสสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป จะช่วยให้เราสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาขวางกั้น การปรับตัวอาจเริ่มต้นจากการยอมรับความจริงว่าสถานการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว และพยายามหาวิธีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และเปิดรับความคิดเห็นที่แตกต่าง จะช่วยให้เราสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็ว ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ พลังใจเล็กๆ ที่เรามีนั้น เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราปลูกมันลงในดินแห่งความตั้งใจ และรดน้ำด้วยความมุ่งมั่นเมล็ดพันธุ์ นั้นก็จะเติบโตงอกงาม กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาแก่ผู้อื่นได้ ความยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากการกระทำเพียงครั้งเดียว แต่เกิดจากการสะสมของการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ การสร้างผลกระทบเชิงบวกเริ่มต้นได้จากตัวเราเอง จากการเปลี่ยนแปลงความคิดและพฤติกรรมของเราเองก่อน เมื่อเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เราก็จะสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นเปลี่ยนแปลงตามได้เช่นกัน ลองคิดดูว่าถ้าทุกคนบนโลกนี้เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้น โลกของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน การเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด เพียงแค่เราเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ จากสิ่งที่เราทำได้ และทำมันอย่างเต็มที่ด้วยพลังใจที่เรามี แม้ว่าผลลัพธ์อาจจะไม่ปรากฏให้เห็นในทันที แต่จงเชื่อมั่นว่าทุกการกระทำของเรานั้น มีความหมายและจะส่งผลกระทบต่อโลกในที่สุด การให้กำลังใจผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่น การทำความดีเล็กๆ น้อยๆ น้อยๆ เป็นการสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมทั้งสิ้น อย่ามองข้ามพลังของความเมตตาและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เพราะสิ่งเหล่านี้สามารถสร้างความแตกต่างในชีวิตของผู้คนได้มากมาย การที่เราเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นนั้น เป็นการสร้างคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของเราเอง เพราะเมื่อเราเห็นผู้อื่นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ เราก็จะรู้สึกภูมิใจและมีความสุขกับสิ่งที่เราได้ทำลงไป การเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่ไม่ใช่เป้าหมายที่เป็นไปไม่ได้ หากเราทุกคนร่วมมือร่วมใจกันทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากพลังใจเล็กๆ อาจจะไม่ยิ่งใหญ่อลังการในสายตาของคนทั่วไป แต่สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงนั้น มันอาจจะมีความหมายมหาศาล การช่วยเหลือคนเพียงคนเดียวอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สำหรับคนคนนั้น มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ การสร้างแรงบันดาลใจให้คนเพียงคนเดียวอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องไม่สำคัญ แต่สำหรับคนคนนั้น มันอาจจะเป็นเป็นแรงผลักดันให้เขาก้าวข้ามอุปสรรค และประสบความสำเร็จในชีวิตได้ การเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นเริ่มต้นจากตัวเรา จากการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นการยิ้มให้คนแปลกหน้า การช่วยเหลือผู้สูงอายุข้ามถนน การเก็บขยะที่ตกอยู่บนพื้น หรือการประหยัดน้ำประหยัดไฟ การกระทำเหล่านี้ อาจจะดูเหมือนไม่มีอะไร แต่เมื่อรวมกันแล้ว มันจะสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลให้กับโลกของเรา การสร้างผลกระทบเชิงบวก ไม่ได้หมายถึงการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ด้วยความตั้งใจและด้วยความรัก การสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นไม่ได้หมายถึงการพูดจาให้กำลังใจเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการเป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้อื่นได้เห็น การเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้น ไม่ได้หมายถึงการแก้ปัญหาทั้งหมดของโลก แต่หมายถึงการเริ่มเริ่มต้นแก้ไขปัญหาที่อยู่ใกล้ตัวเราก่อนพลังใจเล็กๆที่เรามีนั้น สามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้ หากเราใช้มันอย่างถูกต้องและอย่างชาญฉลาด จงเชื่อมั่นในพลังของตัวเราเอง และจงใช้พลังนั้นเพื่อสร้างความแตกต่างให้กับโลกใบนี้ ส่งต่อพลังใจ พลังใจเล็กๆ ที่ส่งต่อกันไป สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในโลกได้ เปรียบเสมือนหยดน้ำเล็กๆ ที่รวมตัวกันจนกลายเป็นมหาสมุทร การส่งต่อแรงบันดาลใจและพลังใจให้ผู้อื่น จึงเป็นการสร้างคลื่นแห่งความดีที่แผ่ขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด การเริ่มต้นอาจเป็นเพียงรอยยิ้ม การให้กำลังใจหรือการช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ แต่สิ่งเหล่านี้สามารถจุดประกายความหวังและสร้างแรงผลักดันให้ใครบางคนก้าวข้ามอุปสรรคและทำตามความฝันได้ การเป็นแบบอย่างที่ดี คือหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการส่งต่อพลังใจ หากการกระทำของเราสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆได้ หากเราแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ความพยายามและความเสียสละ คนรอบข้างก็จะได้รับพลังใจและแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง และสร้างประโยชน์ให้กับสังคม นอกจากนี้ การให้ความรู้และการสนับสนุนก็เป็นสิ่งสำคัญในการต่อพลังใจ การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของเรา สามารถช่วยให้ผู้อื่นเข้าใจโลกได้ดียิ่งขึ้น และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาตนเองได้ การสนับสนุนและให้กำลังใจ ก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนที่กำลังเผชิญกับความท้าทาย การสร้างสังคมแห่งการเปลี่ยนแปลง คือเป้าหมายสูงสุดของการส่งต่อพลังใจ เมื่อทุกคนร่วมมือกันและสนับสนุนซึ่งกันและกัน เราก็จะสามารถสร้างสังคมที่เต็มไปด้วยความเอื้ออาทรความเข้าใจ และความเจริญก้าวหน้า การเปลี่ยนแปลงอาจเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ แต่เมื่อรวมกันก็จะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลก ได้การส่งต่อพลังใจไม่ใช่เรื่องยาก ทุกคนสามารถทำได้ในทุกๆวันเริ่มต้นจากการมองคนรอบข้าง ด้วยความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจ พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือและสนับสนุน เมื่อพวกต้องการการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของเรา อาจเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับใครบางคน และสามารถสร้างความแตกต่างในชีวิตของพวกเขาได้ แปรม การสร้างสังคมแห่งการเปลี่ยนแปลงจึงเริ่มต้นจากตัวเราเอง จากการส่งต่อพลังใจเล็กๆ น้อยๆ ให้แก่กันและกัน